สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ1คันนะครับสภาพงาม1ใน100มือเดียวป้ายแดงนะครับเน้นใช้งานอึดถึกทนดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับกับ Toyota Soluna หยดน้ำนะครับคันนี้ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทนะครับปี 2000 ตัวท็อป Airbag ABS คันนี้สภาพงามมากๆนะครับรถสวยสีสวยเต็มนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็มขับไกลขับใกล้ขับได้สบายใจเครื่อง 1,500 เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงเน้นใช้งานนะครับทนทานอึดถึกเลยครับรุ่นนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอน 69,000 บาทนะครับรถเก็บงานเช็คระบบเรียบร้อยสีสวยเต็มเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนนะครับใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้สุดคุ้มแน่นอนเครื่อง 1,500 นะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับกับ Toyota Soluna หยดน้ำนะครับรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากจะนำเสนอราคาหลักหมื่นนะครับเนื่องจากสภาพสวยและก็ราคานี้คือเก็บงานมาหมดแล้วนะครับรถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบรับประกันการโอนนะครับใครสนใจนะครับรีบพิจารณานะครับรถอยู่มินบุรีนะครับ นี่นะครับมินบุรีนะครับแถวมินบุรีโทรเจรจาสอบถามไลน์ได้ติดต่อได้ครับขอรูปขอคลิปได้เลยครับใครบ้านไกลไม่ สะดวกเดินทางกลัวจะไม่ทันนะครับ จองกันได้เลยนะครับรับประกันการจองนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับจองแล้วมาดูรถเช็ครถทดลองขับขับกลับบ้านได้เลยครับ รถสภาพสวยสภาพดีๆมาฝากให้กับสมาชิกนะครับมี Airbag ABS นะครับคันนี้เครื่อง 1,500 รถมือเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของเดิมดูแลมาดีสุดๆนะครับใครหาใช้งานนะครับคู่มืออยู่ครบนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่ากับราคาหลักหมื่นนะครับซื้อไปไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องไปวนเก็บงานให้เสียอารมณ์นะครับก็ลองชมเช็คพิจารณานะครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับรถคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับเน้นโทรเจรจานะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้เลยครับรถสวยจริงๆนะครับกับคันนี้นะครับมาชมเลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับรุ่นนี้ทนทานมากนะครับท่านอยากหาข้อมูลเข้าไปศึกษาได้ครับใน Soluna ขับนะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าใช้กันได้ยาวๆนะครับรุ่นนี้เป็นรถที่ผมซื้อใช้เมื่อตอนเรียนจบก็ซื้อรุ่นนี้ครับทนทานจริงๆใช้ง่ายๆครับเหมาะสำหรับสมาชิกที่หารถใช้งานขับไปทำงานขับรับส่งลูกๆหลานๆให้คุณพ่อคุณแม่ใช้หรือให้น้องๆน้องหนูขับไปมหาลัยก็ปลอดภัยสะดวกแน่นอนนะครับฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอดแอร์เย็นฉ่ำนะครับคันนี้สภาพโดยรวมสวยจบครบ หาเอาไปใช้งานนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนพี่คนนี้คัดสวยเช็คสวยนำมาฝากให้กับสมาชิกอยู่เป็นประจำนะครับถ้าใครติดตามช่องนี้อยู่ก็จะเห็นนะครับแถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนี่แหละครับโทรได้เลยครับติดต่อได้เลยครับไลน์ได้โทรได้โทรตอนไหนก็ได้นะครับพร้อมขับ พร้อมขายครับพร้อมขายขออภัยนะครับนี่เลยครับสวยๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับรถสีสันเงางามเงาฉ่ำนะครับสีเต็มนะครับคันนี้สีเต็มริ้วรอยไม่ก้มหายากที่จะเจอนะครับบอกเลยว่าสวยจริงครับเก็บงานมาเรียบร้อยเฉพาะสีถ้าไปซื้อราคาอื่นนะครับ 30,000 40,000 50,000 ก็มีนะครับแต่สีไม่สวยแบบนี้นะครับคันนี้ถ้าเก็บสีเองก็เป็นหมื่นเลยนะครับคันนี้ก็จัดไปในราคา 69,000 บาทนะครับเก็บสีเช็คมาเรียบร้อยครับสวยจริง